สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญพระครูรัตนาสรกิจครับวัดสะแก้วอำเภอเชียงใหญ่จังหวัดนนะครศรีธรรมราชครับรุ่นพระราชทานพึงสุข วันที่4กรกฎาคมปี2530ครับราคา200บาทถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับยิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ c o มเบอร์โทร099 484 8 7 8 7 099 4 8 4แปดสี่ครับกดติดตาม YouTube ล้านพระคอมเพจล้านพระคอมเฟสบุ o ล้านพระ c o m กดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า แจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียนพระคูรัตนาสร,รกิจครับวัดสะแก้วอําเภอเชียงใหญ่จังหวัดนนะครศรีธรรมราชค,ครับรุ่นพระราชทานพึงสุวันที่4กร,รกฎาคมปี2530ครับราคา200บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระคอมหรือโทร09948487 8 7ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ